สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาเดือนกันยายน 2564 ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง ลัคนาราศีกรกฎสัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นวันที่ 3 กันยาก่อนเลยนะครับดาวพระเกตนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงตัวแล้วนะครับดาวพระเกตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงตัวแล้ว3 กันยานะครับ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนดาวพระอาทิตย์ก็ยังอยู่ในภพการเงินดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็คือการเงินของท่านเป็นเกษตรครับไม่มีปัญหานะดูดีสวยเลยนะครับแล้วพอวันที่8เอา6 กันยาก่อนนะครับ6 กันยาเนี่ยดาวอังคารครับดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะเห็นไหมดาวอังคารเดินหน้าแล้วก็เป็นมหาจักรนะครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเนี่ยดาวอังคารคือดาวการงานเกี่ยวกับเรื่องของการ action การทำงานพลังงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดินหน้าและโยกหน้าสามราศีแบบนี้สวยงามนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ตำแหน่งดีเพราะมีดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ด้วยนะครับ8 กันยาครับถัดมาดาวพระศุกร์ เป็น4แก่ลัคนานะครับได้อัมพุองเกณฑ์เลยนะครับ อัมพุพลจุ่งแจ้ง4สถาน จันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยนะครับก็คือดีมากอีกพฤหัสปะภัยพานพิพัฒน์เพิ่มพูนนานะครับคุณนี้แสดงใช่น้อยนะครับ ยศนั้นเทียบพญาคือดูดีมากนะครับดาวศุกร์เป็น4แถมยังเป็นเกษตรอีกต่างหากเนี่ยศุกร์เกษตรนะครับได้ตำแหน่งดีนะอัมพุองเกณฑ์นะจตุเกณฑ์ก็ได้ถือว่าโอเคมากนะครับเนี่ยดาวได้ตำแหน่งดีในช่วงต้นเดือนดาวอาทิตย์ เป็นเกษตรเรื่องของการเงินนะวัน ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยคืออาทิตย์จะย้ายตั้งแต่อาทิตย์น่าจะอยู่ที่ราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่17 สิงหานู่นนะพอเข้ากันยามาก็สวยงามแล้วนะครับ6วันที่6อังคารเข้ามา วันที่8พระศุกร์เข้ามาตรงนี้นะครับอาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันเนี่ยนะ อย่างที่บอกได้ตำแหน่ง6 4เอี่ยว นะครับสวยงามนะสวยงามคือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ย เขาเรียงตัวกันแบบนี้เรียงตัวกันตามหลัก สุริยะจักรวาลนะดาวอาทิตย์เป็นดาวศูนย์กลางจักรวาลถูกไหมครับดาวพุธถัดออกมาดาวศุกร์ก็ถัดออกมาถัดออกไปเป็นโลกมนุษย์ฉะนั้นดาวพระเคราะห์วงในเนี่ยเป็นดาวที่ให้คุณและชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นอัมพุราศี บรรดาดาวสุภเคราะห์อันได้แก่ดาวพระจันทร์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพฤหัสเนี่ย ให้คุณต่อดวงชะตาแล้ว ทั้งหมดเนี่ยเดินดีหมดนะเดี๋ยวตอนปลายเดือนดาวพฤหัสจะโคจรเนี่ยตกมรณะมาตั้งนานเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเล็งลักนะครับถือว่าโอเคทีนี้ครับดาวศุกร์ครับยังไม่จบนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยดีมากเป็นองค์เกณฑ์สมบูรณ์พูนสุขดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภ เป็นองค์เกณฑ์ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์บ้านรถที่ดิน สวยงามครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะและอย่างที่บอกเขาเรียงตัวกัน3ราศีแบบนี้เห็นไหม โลกอยู่ตรงกลางจักรราศีอันนี้ก็คือจักรราศีนะไม่ใช่สุริยะจักรวาลนะถ้าสุริยะจักรวาลคืออาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะอันนี้ก็คือจักรราศีฉะนั้น โลกเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกาถูกไหมครับส่วนดวงดาวเขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาฉะนั้น เนี่ย ในช่วงต้นเดือนเนี่ย6 โมงเช้าจะอยู่ที่ราศีสิงห์ ฉะนั้นเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองมาจะถึงจากกลางคืนมาถึงเช้าเนี่ยช่วงประมาณตี 4ตี 5เนี่ยเขาจะเจอดาวศุกร์ ฉะนั้นท่านจะเห็นดาวศุกร์ด้วยตาเปล่า นะหลังวันที่8กันยานะท่านจะเห็นดาวศุกร์ด้วยตาเปล่า สวยงามเขาเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะดาวศุกร์จะส่งแสงระยิบระยับในช่วงเช้ามืด นะเนี่ยตี 4ตี 5เสร็จปุ๊บ6 โมงเช้าเจอดาวอาทิตย์ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นนะฉะนั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเรียกว่าศุกร์เพ็ญ นะเนี่ยดาวศุกร์ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ1ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดีครับพันธุหลักทรัพย์ลาภะโชคลาภ2เป็นองค์เกณฑ์ นะเป็นองค์เกณฑ์ของชาวราศี กรกฎ นะอัมพุคือภูมิโมชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญเดี๋ยวดาวอังคารเขาก็จะย้ายตามมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับก็จะได้ อุดมเกณฑ์อีกนะครับถือว่าใช้ได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย จากที่เครียดในเรื่องของดาวพระเสาร์เล็งลักมาตั้งนานเนี่ยเห็นไหม ดาวพฤหัสเขามาช่วยแล้วเขามาบังแล้วนะดาวพฤหัสนี่ใกล้โลก ใกล้โลกมากกว่าดาวพระเสาร์ฉะนั้นเห็นไหมพระเสาร์เพ่งเล็งลักแล้วอสุราทีนี้พฤหัสนั้นเข้ามาเนี่ยเข้ามาบังนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือและที่สำคัญดาวพฤหัสเนี่ยเวลาที่ดาวพฤหัสเล็งลักปีนั้นจะได้คู่ ถึงบางคนบอกเอาแต่งงานแล้วอาจารย์ลูก3ลูก4แล้วจะมาได้คู่อะไรตอนหมายถึงว่าจะได้คนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะใครที่ยังโสดมีคู่ได้เจอจริงๆลัคนากรกฎอย่างที่บอกดาวปัตตนิก็เป็นเกษตรอยู่แล้วก็คือดาวเสาร์เห็นไหม เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจมันอึดอัดมันรู้สึกว่าโอ้โหมัน ลำบากคือลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีที่บอกแล้วเรื่องความรักเนี่ยมันต้องทำใจมักจะได้คู่ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้ตรงสเปคเท่าไหร่ แต่ก็คือหมายถึงว่าเขาก็เป็นคู่แท้ของเรานั่นแหละเพราะอะไร ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเองจันทร์นี่คืออ่อนหวานอ่อนไหวขี้อ้อนถูกไหม ต้องการความโรแมนติกแต่เสาร์มันหนักแน่นมั่นคงแข็งทื่อ <laughs> นะ มันเป็นคู่ดาวที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนน่ะแปลนิสัยคนน่ะมันไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่แต่ประหลาด นะเมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดเห็นไหม แบบเนี้ยกลับมาเป็นคู่กันได้ นะครับแต่เนี่ยการที่ดาวพฤหัสเข้ามาก็แสดงว่าเป็นการยืนยัน confirm ครับ เป็นสัญญาณหรือเป็นสัญญาณว่าไอ้คู่ที่เรากำลังติดต่อสัมพันธ์หรือคั่วกันอยู่เนี่ยนะภาษาชาวบ้านเนี่ยนะมัน confirm ครับมันใช่นะถ้าตอนนี้นะใครที่ยังโสดแล้วมีคนเข้ามาพูดคุยยังไม่แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่ใช่ นี่ดาวพฤหัสเขาเข้ามาแล้วนะดาวพฤหัสเข้ามาแล้วเป็นอัน confirm นะครับสำหรับเรื่องของคู่ครองอย่างน้อยถ้าไม่ใช่คู่ที่เป็นเรื่องของความรักความใคร่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือเจอใครที่เข้ามาช่วยเหลือที่ดีเพราะคำว่าปัตตนินั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรักเป็นสามีเป็นภรรยาอย่างเดียวนะหมายถึงเรื่องของคนที่ เข้ามาในชีวิตเดินออกจากบ้านไปเจอใครคนนั้นก็ปัตตนิแล้วครับนะหมายถึงคู่ตรงข้ามที่เราติดต่อเจรจาด้วยเอาเป็นว่าสรุปชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะดาวศุภเคราะห์ซึ่งเป็นดาวที่ก็เรียกว่า ชาวราศีอัมพุคือสัตว์น้ำเนี่ย ถูกชะตา นะ ถูกชะตาด้วยฉะนั้นดาวศุภเคราะห์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเดินเนี่ย2 วันย้าย2 วันย้ายก็ได้ตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับ ดาวพุธ เป็นเกษตรเป็นอุด ดาวศุกร์เป็นเกษตร ดาวพฤหัสเป็นไงเล็งลัก ฉะนั้นเนี่ยดาวศุภเคราะห์ทั้งหลายให้คุณต่อดวงชะตา งั้นชาวกรกฎ ก็เบาใจได้ไอ้ที่อึดอัดมาปี2 ปีดีขึ้นนะในเรื่องของ คู่ครองคนรักคนที่ติดต่อด้วย เรื่องการเงินก็ไม่มีปัญหาเพราะ ครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์ดาวการเงินเป็นเกษตรครึ่งเดือนหลังก็ดูดีโยกหน้าดวงชะตาแถมเนี่ยเห็นไหมดาวพุธเขาเป็นเกษตร เป็นมหาอุดแต่ที่ดีที่สุดในดวงอันนี้ต้องยกให้ดาวพระศุกร์เขา นะดาวพระศุกร์เป็นดาวเรือนดีนะชาวกรกฎเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ผูกดวงชะตาว่าดาวอะไรที่เขาเรียกว่าดูดีในดวงชะตาเนี่ย ก็กะเกณฑ์ไว้ก่อนว่าดาวศุกร์นี่แหละคือดาวที่เขาเรียกว่าให้คุณต่อดวงชะตาในภาพรวมของชาวกรกฎตลอดไปเลยนะตลอดชีวิตเลยนะเพราะว่าดาวศุกร์ไงเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภสองอย่างนี้ใครจะไม่อยากได้ถูกไหมนั้นเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นดาวที่ดีสำหรับชาวกรกฎ ถ้าใครคิดว่าบูชาดวงไหนบูชาดาวดวงไหนก็เนี่ยดาวพระศุกร์นี่แหละ ดาวพระศุกร์ดูดีเลยทีเดียวนะถ้าเปรียบเป็นเทพก็เทพพระศุกร์เนี่ยชัดเจนนะหรือถ้าเกิดว่าเป็น เทพที่เขาเรียกว่าทางอินเดียเนี่ยก็จะเป็นพระแม่ลักษมี นะอย่างเงี้ยดาวพระศุกร์นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวกรกฎสบายใจได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ